วันนี้เรามาเยี่ยมสวนพริกใช้พีโกและอะมิโนคิงเห็นไหม ต้นเล็กๆกำลัง แตกดอกแล้วนะแม่เห็นไหมครับ แล้วสังเกตดูใบพริกจะเขียวงามลำต้นจะอวบ นี่ขนาดว่า มองดูลักษณะดินแล้วมันเหมือน มันจะแห้งแต่ความสมบูรณ์เนี่ย สำหรับต้นพืชเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย สังเกตดูใบ เห็นไหมต้นเล็กๆก็ออกดอกแล้วนะครับเนี่ยต้นสมบูรณ์มากเลยเนี่ยครับเนี่ย แตกดอกแล้วครับ แตกดอกกำลังพริกกำลังจะเป็นลูก นี่ดกนะครับเนี่ยในอนาคตเนี่ย นี่แหละครับคือ ผลิตผลของพีโกและอะมิโนคิง ทีม วิทยากรของเรากำลัง ไปชมกันอยู่นะครับเนี่ยกำลังไปอธิบายกันว่า มันเป็นยังไง ผมมาเห็นต้นพริกแล้วเนี่ยแปลงเนี้ย เงินหมื่นเงินแสนมาแน่นอนครับเนี่ย
ถ้า ถ้าฉีดอะมิโนพริกที่นี่น้ำนะครับ
เสียงอาจารย์สนองกำลังพูดนะฮะดู ดูอ่า อันนี้มะเขือต้นเล็กๆเห็นไหมแตก แตกดอก ออกผลแล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นพริก
เขาออกจากของใช้บ้านเพื่อนเอง
พื้นที่นี้ก็ราวๆเนี่ยน่าจะ สองงานถึงสามงานอยู่แล้วเนี่ยดูดูพื้นที่รอบๆนะครับ
วันนี้ถ้าถ้าเขาไปเอาเอาเอาที่นี่น้ำไปฉีดอย่างเดียวเด้อประเด็น
อืม
พวกของสลักเกสรแล้วนะครับเอาที่นี่น้ำไปฉีดให้เขา แป้งเขาที่ตากแป้ง
อืม
ครับเอาเฉพาะที่นี่
อาจารย์สนองกำลังอธิบายอยู่ว่าจะต้องใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆแกแล้วให้แกอธิบายอีกทีว่า จะต้องฉีดอะไรยังไง สร้างแป้ง
แรกเบิดเลยนะครับ
สร้างลำต้น เพิ่มผลเม็ดให้มันมีน้ำหนัก
ระหว่างขีดของเขากับของเพื่อนที่บ่ขีดนะครับของเพื่อนที่ ที่มัดน้อยก็เขาแล้วก็ที่ห่วงน้อยก็เขาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ
ดูสิครับต้นเล็กๆมีดอกแล้วครับเนี่ย ใบพริกเขียวสมบูรณ์นะฮะ
ไม่ ไอ้
พื้นดินนี่เป็นลูกรังนะครับเนี่ย
เออ
เป็นลูกรังซึ่งดูแล้วมันไม่น่าจะงามขนาดนี้ แต่เห็นแล้ว
ครับแล้วก็ส่งเขาในห้องแน่
ลักษณะเนี้ยรากพืชจะเดินได้ดีนะครับเป็นลูกรัง แต่ว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยมันจะมีผลยังไงเรายังไม่รู้แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่าน
เมื่อนึงเห็นอยู่อันชมพู่น่ะ อยู่ใส่ป้าชมพู่ตีหรือว่าจังไดคือเห็นเห็นหน่วยเห็นหยังอยู่ ที่น้องบัวไปไปส่ง
อันนี้คือ
ค่าให้
พรีเซนเตอร์ของพีโกนะครับ
โอ้ครับครับนั่นล่ะ
พีโกของเราก็ยืนอยู่ที่ไงฮะแต่เป็นรูปอ้วนๆอันนี้ต้นนี้จะอ้วนไปหน่อย
น้อยๆอยู่ให้เขา ชอบกินอะไรดอกเป็นบ่
ครับใช้พีโก
เออครับครับเอา
ฉีดแค่สองครั้งเองครับ ฉีดตั้งแต่
อ่า
ถ้าฉีดให้เขาย่างต่อเนื่องแล้วหนอนที่บ่มีครับหนอนที่บ่มี
เอ่อ เป็นเบี้ยนะครับแล้วเอามาปลูกแล้วก็ฉีด พีโกสองครั้ง
ที่บ่เน่าง่ายแล้วก็ต้นใหญ่แล้วก็รสชาติหวาน
ได้ขนาดนี้ครับ
ต่อไปนี่ต้อง
บอก หลัง
อะมิโนคิงแล้วเพราะมันมันเริ่มเป็นผลแล้วต้องใส่อะมิโนเพราะว่า
ครับครับเอาดีดีใจน้ำสั่นเอา
ผลมันจะโตขึ้น รสชาติมันก็จะเผ็ดเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ผิวของมันก็จะมันศัตรูพืชก็จะไม่มากวนเพราะว่า มันจะมี มันจะมีภูมิต้านทานก็คือผิวมันมัน ผิวมันจะแข็งใช่ไหมฮะ ในในส่วนของอะมิโนคิงและพีโกเนี่ยจะมีฮิวมัสด้วยจะทำให้
เริ่มจะโฟกัสโลกแล้วครับ
ให้อ่า
ที่เราปวดหัวในไขมัน
ลำต้นของพืชแข็งแรงแมลงรบกวนมันก็จะน้อยเพราะว่ามันมาเจาะมันเจาะยาก
นะครับอันนี้
นะครับเท่าที่รู้ข้อมูลมาเขาจะแนะนำมาว่าอย่างนั้นนะครับ
เขา
ครับผมดูแล้วพริก สวนนี้นี่อนาคตนี่
คือว่ามาเก็บ
สุดยอดนะครับเนี่ย
ก็บ่ทันได้มาอีกเดี๋ยวนี้
สวย
สามสองสาม
ครับผม
มื้อนี้